หัวครับ จ่าแคะ โอ้โห สันแม่ว่าให้ขึ้นหัวโอ้ แตะยอดครับ ว่ายังไงข้ามเขียวตีหัวครับสุพจน์ แตะตีหัวครับ ตีหัวยอดครับโอ้โหแล้วยอดข้ามเขียวยังไงสุพจน์เต็มรอบประจำครับแต่ว่าสุพจน์ว่ายังไงจ่าแอ๊กตีหัวแพ้ จ่าแอ๊กตีหัวยังไงติด สุโอ้โหว่ายังไงจ่าแอ๊กยอด แค่โอ้โหตีหัว
แทงลูกนี้บาทของประคำเตะลูกนี้ แทงลูกนี้
มาพบกันกับตะกร้อดับเบิล
เก๋าแล้วครับ ตะกร้อ
อายุ
เมืองไทยครับ
รวมกัน100 ปีนะครับ55ยืนนะครับ หน้าเฟรมผมนี่ก็จะเป็นพี่น้อยลือชานะครับประกอบด้วยจ่าแคะนะครับ
เส้นหลัง เส้นหลังก่อนครับ
ในเสื้อของ หน้าเสือของอำเภอประคำนะครับ
ใน เซตที่หนึ่งประคำส่งลงสนามครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็น ป๋าโย่งเตาปูนนะครับโดยกับป๋าโย่งนะครับแล้วก็จับคู่กันกับ
ใครรอใครครับคู่นี้
จ่าแอ๊กรามอินทรานะครับ
ขอเตรียมพร้อม เริ่ม0-0
สกอร์0-0ครับพี่น้อยว่ายังไงครับตัดไปครับ
ส่งก่อน
ป๋าจับหนึ่งครับ
แต่ว่าจะ
เจียดเกี่ยวครับว่ายังไงจ่าแคะเฮ้ยยังอยู่ครับว่ายังไงลูกนี้
ลงมาของ
จ่าแอ๊กตีหัวครับเรียบร้อยดีว่ายังไงครับโยงมาครับป๋าโยงครับจ่าแคะเปิดหนึ่งครับพี่น้อยยกไปว่ายังไงจ่าแคะโอ้โห ตีหัวครับ
ประโยชน์สองเสิร์ฟข้ามมา ขึ้นมาได้แอกมาเลย แอกมาเลย
เจียดเกี่ยวครับว่ายังไงครับยังอยู่ครับ สันแม่ครับโอ้โหเรียบร้อยดีครับแม่
ประโยชน์จอดมาโลกนี้
พี่น้อยจับหลังเท้าครับยกมาว่าไงสู่พจน์
ยังได้อยู่
ว่าไงขึ้นหัวนะโอ้ยเตะเรื่อยครับพี่น้อยตัดยอดมาครับเรียบร้อยดีครับแหมลูกนี้ครับ
4-1เสิร์ฟ
พี่น้อยเปิดหนึ่งครับ ยกมาว่ายังไงสู่พจน์แตะยอดครับนี่ครับ
เบาๆครับ
2-4ครับพี่น้อยว่ายังไงครับตัดยอดไปครับลูกนี้ไม่ข้ามว่ายังไงครับตัดมาทางพี่น้อยครับพี่น้อยจับซ้ายครับว่ายังไงแตกไหมยังอยู่ครับลูกนี้สู่พจน์ว่ายังไงข้ามเขียวครับโอ้ยพี่น้อยยังเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับตัดโยงไปครับยังไงป๋าโยงจากหนึ่งครับยกมาจากแอกว่ายังไงตีหัวครับโอ้ยว่ายังไงตัดมาช่องกลางครับจากแค่เปิดหนึ่งครับพี่น้อยยกไปครับสู่พจน์
2-4 ประโยชน์ 2-6
เตะ
ครับ
พี่น้อยว่ายังไงตัดมาช่องซ้ายครับจากแอกจับหนึ่งครับยกมาว่ายังไงตีหัวครับเรียบร้อยดี
ประโยชน์ได้เสิร์ฟ
โยงมาครับพี่น้อยจับหนึ่งครับโยงไปว่าไงสู่พจน์เข้าตัวครับตีหัวตัวครับ ตีหัวยอดตัวครับตีหัวยอดครับโอ้ยยังไง
4-8ครับเสิร์ฟข้ามมา
ว่าจังไงจ่าแอ๊กจับล้นครับยังไงแล้วยอดคำเขียวโอ้โห
4ครับ
เล่งกันไปครับ
โยก ข้ามมา
จับหนึ่งครับยกมาว่ายังไงสู่พจน์เต็มรอบครับ
ลูกนี้แม่สวยงาม
พี่น้อยครับว่าไงโยงไปจ่าแอ๊กครับเปิดหนึ่งลากเล่นเองครับคนเดียวว่าไงใช้หัวเป็นประจำครับโอ้ยจะแก่
สวยแล้วจอดเบาๆลูกนี้
สุพจน์จัดหลังเท้ากันมาครับพี่น้อยยกไปว่าสุพจน์โอ้ยช้าว่าไงยอดมาตรงนี้ครับ
ว่าไงโยกยังได้
ว่ายังไงครับปาโยงจับหนึ่งยกมาว่ายังไงจ่าแอ๊กตีหัวครับฟาวครับ
ประโยชน์เดิน
ฟังบอลกันเลย พี่น้อยหยอดมาครับลูกนี้ครับ โอ้โห ไม่ทันครับ ว่ายังไงครับ หยอดมาคืนครับ ให้พี่น้อยยกมาว่ายังไง จ่าแพะ โอ้ย ไม่ข้ามครับ ติดบล็อกนะ แต่ไม่ พี่น้อยโยงไปครับ ป๋าโยงเปิด เฮ้ย ว่ายังไง ยกให้ครับ จ่าแอ๊คตีหัวอยู่ครับ เฮ้ย ติดเกี่ยว เฮ้ย สามล้อ เฮ้ย ติดเกี่ยว เอ้ย โดนแขนนะครับ
ป๋าโยง
ตรงนี้พี่น้อยจับหนึ่งครับ ลากเล่นเองนะครับ ว่ายังไงครับ ลอยตัวครับ ครึ่งรอบครับ โอ้โห เป็นดีแล้วนะครับ พี่น้อยหยอดครับ ไม่ข้าม ป๋าโยงมาทางพี่น้อยครับ พี่น้อยเปิดหัวครับ ยกมาจ่าโพสว่าไง สุก สุก ว่าไง สุก โอ้ย
ทำได้แบบ ทำได้แข็งแรงเลยครับ
เดี๋ยวจะให้แพนกล้องไปดูแฟนๆ ตะกร้อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่พรหลบหน่อยพี่ นี่ครับ นี่บรรยากาศข้างสนามนะครับ
15
9 ต่อ 15 นะครับ ยกมาว่ายังไง จ่าแอ๊คหยอด เรียบร้อยดี พี่น้อยหลงครับ พี่น้อยเปิดหัวยกมาจ่าแพะ โอ้โห จ่าแอ๊ค 16 นะครับ แทงไปจ่าแอ๊คครับ จ่าแอ๊คเปิดหัวครับ ยกมาว่าไง ตีหัว จะแข่งขันใน 21 แต้มนะครับ
เสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟมา สาดของมาครับ สาดของมาครับ ไปลูกนี้
จะมองพื้นเลยเว้ย
โอ้ ยกขึ้นมาได้ แพ้แล้วลูกนี้ ทำได้ครับ มีพลาดให้เห็นเหมือนกันครับ หมายเลข 8